ก็ตอนนี้เราก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็ในตอนนี้เราก็อยู่กันใน map เดิมนะครับ map ที่ชื่อว่า SCP สามศูนย์ศูนย์แปด เวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเพิ่งจะเข้ามาในเกมนะครับทำให้ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย ไว้เจอกันอีกทีตอนสร้างบ้านเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้บ้านผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ขาดอีกหน่อยนึงก็คือหลังคานะครับ แต่ปัญหาที่หนักกว่าขาดอีกหน่อยเดียวก็คือ นี่ครับ พูดง่ายๆก็คือยังหา ยังไม่มีอะไร ในกระเป๋าเลยครับ แบบก็คือพูดง่ายๆอะครับ ก็คือพูดง่ายๆอะครับ ไม่มี อาหารกินในมื้อนี้ มาทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนดีกว่า จะได้แบบ ไอ้นี่ นี่มีสัญลักษณ์แล้วเท่านี้ก็ไม่หลงทางแล้ว เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ช่างมันเถอะ นี่มีเตียงนอนด้วย บ้านยังไม่ได้สมบูรณ์นักหรอก เอาเป็นว่า เอิ่ม เอาไงดีเนี่ย หาเสบียงไม่เจอเลยอะ ถ้างั้นก็ เอิ่ม เอาเป็นว่า เจอกันอีกทีตอนเช้าก็แล้วกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ผมแค่เพิ่งออกไปหาเสบียงเฉยๆครับ ที่เหลือก็แค่ของเอามาตกแต่งบ้านแล้วครับ เอา เจ้านี่มาดีกว่า ทีวี ชิบชิบชิบอ๋ออ๋อ เย้ นี่มีบันไดขึ้นไปสังเกตการณ์ด้วย เอ๊บ กด แล้วก็ เอ๊ะ เพื่อน น่าจะมาเอาไฟให้กับบ้านเรา หรือว่า เอ จี จี ยู เออ เอามันเถอะ อ้าว นี่ เดี๋ยวลองหาโต๊ะดูก่อน กระจกสวยๆก็ต้องเอามาประดับด้วย โอเคนะครับ ก็บ้านผมน่าจะสร้างเสร็จแล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องประตูบ้านยังน่าจะยังไม่ปิดนะ และอีกอย่างก็คือเพื่อนเตียงเรา เพื่อน เพื่อน เตียงเราไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เพื่อน นี่นะครับผมจริงๆก็คนคนนี้ดูสิ จี จี เจล โอ้โห ยังวางไว้ที่เตียง รู้สึกเหมือนคนคนนี้เป็นเพื่อนบ้านเรานี่ มาสร้างบ้านใกล้ๆเรา แล้วเพื่อนก็อย่ามาสลับว่าอะไรเราตามใจชอบดิ อ่ะ โอเคไหม ไอ้เจ้าเพื่อนบ้านตัวเองก็มี ขอไปสำรวจบ้านเพื่อนหน่อยดิ เอ๊ะ เฮ้ยหน้านี้ ว่างเปล่า ก็งงเหมือนกันเมื่อกี้นี้ อ้าวอ๋อ ยกของ มาเฉยๆ energy เราก็ดูจะลดลงแฮะ กินดีกว่า อ้าว อ๋อ โอเค เออ อุ้ย หมุน ปิดประตู โอเค ส่วนบันไดตรงนี้เอามาทำเป็นหอสังเกตการณ์ เอ้าเพื่อนยังจะเอาเข้ามาอีกเหรอ อ่ะ เพื่อนเราเปิดประตูให้แล้วนะ เอ้า ไม่นะ โอเค ปีนขึ้นไปแล้วก็ บอกเลยนี่คือบ้านของคนที่เออ ไอ คิว หนึ่งพัน เออ ใช่แล้ว อุ๊บ my god oh my god เข้ามาแอบอยู่ในบันไดก่อน เอาไงดีเนี่ย นี่ ถ้าสมมติว่าพนักงานมากระโดดมาตรงช่องที่เราจะปีนขึ้นไป แล้วก็ สวนปีนขึ้นไปต่อดีกว่า แล้วก็ มานั่งดูทีวีดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ กินเลยดีกว่า เออ ยังไม่ต้องดีกว่า อ้าว เก็บก่อน เอ๊บ บอกเลยนี่คือบ้าน ไอ คิว สุดหนึ่งล้านของเรา ปลอดภัยชัวร์แต่ที่จะไม่ปลอดภัยก็เพราะว่าตรงช่องที่ปีนขึ้นไปเนี่ยแหละ อ้าว เพื่อนคนนั้นหายไปแล้วเหรอ ช่างมันเถอะ นี่มีทีวีด้วย แต่จอขาวโคตรเลย เอาเป็นว่า น่าจะไม่เจออะไรแล้วล่ะ จบคลิปเลยดีไหมเนาะ เออ ไม่เอาดีกว่า โอ้ อยู่ตรงไหนเนี่ย หาโซนอาหารของเราไม่เจอเลยอะ นอกจากไอติมที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ ไปทางบ้านดีกว่า ไหนๆบ้านก็เป็นสะพานเชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นไง <laughs> โอเค ก็ นี่อ้าว ลงไปข้างล่างเอ้ย เกือบตกเนี่ย หาตรงโซนที่เป็นห้องครัวไม่เจอเลย อยากได้อาหาร เอ๊ะ มีอาหารอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อุ๊ปส์ ตกใจหมด นึกว่าอะไรซะอีก และอย่างหนึ่งนะ ทำไมหุ่นมันเป็นอย่างนี้เนี่ย และตรงนี้ก็เหมือนเห็นอะเหมือนเห็นแวบๆว่ามีอาหารหรือเปล่า น่าจะไม่มีมั้ง โอเค ไว้เจอกันอีกทีตอนเช้าก็แล้วกันนะนะครับ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเมื่อตอนกลางคืนนะครับ ผมไม่เจออะไรเลยครับ บอกเลยครับว่านี่คือว่าตรง เออตรง ช่างมันเถอะ ตรงบ้านที่เราสร้างบอกเลยว่าต้องปลอดภัย รับประกันความปลอดภัยโดยโตโต้ ที่แน่ๆก็คือหาแหล่งอาหารไม่เจอเลย เอาไงดี เอาเป็นว่าเจอแล้วเจอแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เออจะถ่ายคลิปต่อไหมเนี่ย พาสำรวจห้างแล้วกัน แล้วค่อยจบคลิป นี่บอกเลยอาจจะพาไม่หมดหรอก แต่ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วนี่ มีเตียงแบบใหม่ด้วย มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ด้วย แล้วก็เมื่อกี้ตรงที่ผ่านมันมีทีวีด้วยนี่ นี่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 ที่ผมเดินผ่านไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่ผมไปหยิบมา แล้วก็เออหาโซนเด็กเล่นไม่เจออ่ะอ่ะนั่นไงเฟอร์นิเจอร์ต้นไม้ แล้วก็เอาไงดีเนี่ย หาโซนสนามเด็กเล่นไม่เจอเลย เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ หาโซนสนามเด็กเล่นไม่เจอเลย ทำไงดี เอ๊ะ นี่มัน พนักงานนี่ ช่างมันเถอะ โอเค เอาเป็นว่า จบคลิปเลยก็แล้วกัน โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ โตโต้ Channel นะครับ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ